เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผมนายจักรพันธ์ศรีหานาถ ข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ให้สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รหัสวิชาทหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ สภาพบริบทของโรงเรียน นักเรียนและห้องเรียน โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ นอกจากนั้นแล้วยังมีการจัดห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุตามเป้าหมายของหลักสูตร สภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นับว่าการเขียนมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน เพราะการเขียนช่วยถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ และประสบการณ์ของบุคคลไปสู่สังคม ซึ่งผู้เขียนจะต้องมีข้อมูล มีความคิด และความสามารถในการจัดลำดับความคิด ตลอดจนความสามารถด้านการใช้ภาษาอย่างกว้างขวาง จนมีประสบการณ์มากพอ จึงจะสามารถเขียนสื่อสารความรู้ความคิดของตนให้ผู้อื่นเข้าใจได้ หรือแม้แต่การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หรือ โอเน็ต ก็ให้ความสำคัญกับการเขียน โดยมีข้อสอบอัตนัยที่เน้นในเรื่องของการเขียนเล่าเรื่องจากภาพอีกด้วยครับ และจากการจัดการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาระการเขียน ท สองจุดหนึ่ง โดยเฉพาะ ข้อที่ แปด นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์กลับพบว่านักเรียนไม่สามารถนำความรู้ประสบการณ์ ข้อมูลจากการฟัง การดูและการอ่าน มาสื่อสารหรือถ่ายทอดผ่านการเขียนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งนักเรียนประสบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ผู้เรียนได้เรียนในรูปแบบของออนไลน์หรือ on hand เป็นส่วนใหญ่ ส่งผลให้ผู้เรียนขาดการฝึกฝนในเรื่องทักษะการเขียน อีกทั้งผู้เรียนละเลยไม่ตระหนักถึงความสำคัญในการเขียน ไม่รู้จะเขียนอะไร ไม่สามารถบูรณาการความรู้และประสบการณ์มาสู่การเขียนได้ ในฐานะของครูภาษาไทย เล็งเห็นว่าเป็นปัญหาที่นักเรียนควรได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วน จึงต้องคิดหาแนวทางในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ในการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ให้สูงขึ้นครับ โดยจากการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี กับคณะครูในสายชั้น คณะครูที่สอนภาษาไทยทำให้ข้าพเจ้าได้คิดหาวิธีการและออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ซึ่งข้าพเจ้าได้เลือกใช้ แนวความคิดแบบหมวกหกใบของเอ็ดเวิร์ด โดโบโนมาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งเป็นวิธีการพัฒนาความคิดโดยการใช้คำถามหรือการตั้งคำถามอย่างสร้างสรรค์ กระตุ้นให้ผู้เรียนคิดอย่างหลากหลาย สามารถเชื่อมโยงความคิดได้อย่างเป็นระบบทำให้ผู้เรียนกล้าเขียนมากขึ้น และมีคลังคำศัพท์มากพอสำหรับนำไปเขียนเรื่อง ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นแล้วยังได้รับการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนจากผู้บริหาร และคณะกรรมการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการเขียนเชิงสร้างสรรค์ของผู้เรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งและศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิ ในการให้คำแนะนำปรึกษา วิพากษ์งาน ซึ่งเป็นการริเริ่มพัฒนาจนเกิดเป็นนวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทักษะการเขียนเชิงสร้างสรรค์ โดยใช้กระบวนการคิดแบบหมวกหกใบสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้นำเสนอต่อท่านคณะกรรมการเป็นเพียงส่วนหนึ่งครับ ที่แสดงให้ท่านคณะกรรมการได้เห็นถึงกระบวนการในการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมุ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนอย่างแท้จริง ดังจะแสดงให้เห็นดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ผู้เรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหา การเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการและสร้างสรรค์อย่างถูกต้องตรงตามหลักสูตร บรรลุตามวัตถุประสงค์ ด้วยการฝึกฝนและเรียนรู้ผ่านกิจกรรมกลุ่มและกิจกรรมเดี่ยว ผ่านสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและรูปแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสม สอง ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์ ในประสบการณ์เดิมสู่ประสบการณ์ใหม่ ผ่านการใช้คำถามกระตุ้นของครูผู้สอน รวมถึงการอธิบายเพิ่มเติมและยกตัวอย่างประกอบ สาม ผู้เรียนได้รับความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ จากการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างเหมาะสม ได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมที่ต้องใช้ความรู้หรือทักษะที่หลากหลาย โดยผู้เรียนได้ตอบคำถาม ฝึกจัดระบบความคิดและเขียน ได้อภิปรายและเปลี่ยนเรียนรู้ ได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองในรูปแบบของแผนที่ความคิด สี่ ผู้เรียนได้รับการกระตุ้นเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ซึ่งครูผู้สอนได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เชื่อมโยง สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน หรือเป็นเรื่องใกล้ตัวของผู้เรียน โดยเลือกเนื้อหาเป็นภาพใกล้ตัวของผู้เรียนมาใช้ในการฝึกเขียนเรื่องจากภาพ โดยเริ่มจากง่ายไปหายาก เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของผู้เรียน ผู้เรียนมีโอกาสได้นำเสนอผลงาน ได้อภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานของเพื่อน มีการใช้เกม การใช้สติกเกอร์คะแนนในการกระตุ้นหรือสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ของผู้เรียน ห้า ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ โดยได้ฝึกทักษะต่างๆ ครบถ้วนตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ จากการลงมือปฏิบัติทั้งกิจกรรมกลุ่มและกิจกรรมเดี่ยว เน้นย้ำซ้ำทวน จนสามารถประยุกต์ใช้ทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาในสถานการณ์หรือการแก้ปัญหาใหม่ๆ ได้อย่างเหมาะสม หก ผู้เรียนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ มีการใช้คำถามในการประเมินระหว่างการเรียนรู้ เพื่อตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของผู้เรียน มีการประเมินผลงานนักเรียนและให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะรายบุคคล เพื่อเป็นข้อมูลสะท้อนกลับ ให้ผู้เรียนนำไปปรับปรุงหรือพัฒนางานเขียนครั้งต่อไป เจ็ด ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ในบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสม เป็นกันเอง มีการติดสติกเกอร์ คะแนนสะสมผลงาน มีการเสริมแรงด้วยคำชมของรางวัล มีกิจกรรมที่หลากหลาย กระตุ้นให้ผู้เรียนมั่นใจ มีอิสระในการคิด กล้าคิด กล้าแสดงออกมากขึ้น ใช้สื่อการเรียนหรือตัวอย่างประกอบที่หลากหลาย กระตุ้นให้ผู้เรียนได้ฝึกคิดรอบด้านด้วยการใช้คำถามกระตุ้น การใช้คำถามย้อนกลับ และการใช้คำถามหมวดความคิด หก ใบ แปด ผู้เรียนสามารถกำกับการเรียนรู้ และมีการเรียนรู้แบบนำตนเอง โดยผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ได้อภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ ผู้เรียนได้รับการกระตุ้น หรือการมอบหมายงานให้ศึกษาค้นคว้า หรือเรียนรู้ต่อเนื่องเพิ่มเติม ภายหลังจบบทเรียน โดยครูมอบหมายการทำใบงานทำแผนที่ความคิด สรุปองค์ความรู้จากเรื่องที่เรียนก็คือหลักการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการและสร้างสรรค์ครับ จากกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ข้างต้น ที่ได้นำเสนอต่อท่านคณะกรรมการ แสดงให้เห็นถึงกระบวนการในการแก้ปัญหา และริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่ส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร และในส่วนของข้อมูลทั้งหมดที่กระผมได้เสนอไปแล้วนั้นกระผมขอรับรองว่าเกิดจากการลงมือปฏิบัติเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างแท้จริง สะท้อนให้เห็นถึงการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เด็กได้คิด เด็กได้ทำ เด็กได้นำเสนอ กิจกรรมการเรียนรู้ระหว่างเรียนรวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้การมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของผู้เรียน การวัดและประเมินผลโดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ผลลัพธ์ของผู้เรียน เป็นอย่างแท้จริง กับผมขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม